กลับมาอีกครั้งกับสัมมนา Elliott Wave เครื่องทำเงินรุ่นที่ 3 ตอนไล่ล่าหา 3 โดยครูไก่กนิษฐารอดดำ กับลูกเล่นที่มากกว่าเดิม พร้อมทีม support สำหรับมือใหม่ รีบจองด่วนวันนี้ โทร 086 490 2823 หรือทาง LINE ID แล้วพบกันวันที่ 3 4 และ 10 ตุลาคมนี้ ที่โรงแรมแมนดารินสามย่านที่เก่าเวลาเดิม จัดโดย Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
คุณผู้ชมมาละเสียตัวจริงเสียงจริงนะคะคุณเอกภาวิน สุนทราภิชาติหรือคุณอ๋อง
ครับ
เมื่อกี้อะไรนะคุณประกิตบอกไม่รู้จักอ๋อเดี๋ยวต้องนัดดวลกันแล้ว
อ๋อครับ สงสัยยังไม่เป็นที่ ชื่อในตลาดติดตลาดนะครับก็เลยไม่ค่อยรู้จัก
อ๋อ อ๋อชื่อเป็นติดตลาดนะ สวัสดีคุณผู้ชมกันก่อน
<laughs> หรือไม่ สวัสดีครับสวัสดีม่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะมาจริงๆก็คุยกันนานแล้ว
ครับ เกือบมาไม่ถูกวันนี้มาหลงด้วยนะครับพอดีอยู่นอกเมืองนะครับอันนี้ครั้งแรกเข้าเมืองมานะครับก็
TPI เด็กไทยพาณิชย์
ไงครับพี่
ก็ขำเมื่อกี้ฟังคุณนิพนธ์ปะ
ครับฟังอยู่ครับครับ
เรื่องการเมือง เขาบอกให้เป็นผู้ตามอ่ะแล้วพวกอ๋องจะเอาไง
คือจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากพูดมากเรื่องการเมืองเพราะว่ามัน
ค่ะ อืม
ค่อนข้างอ่อนไหวอะพี่อือฮึเพราะว่าเคยไปพูดอย่างสัมมนาทีนึงอะนะครับพูดเรื่องการเมืองนี่แหละ
อืม ค่ะค่ะ อืมอืม
แล้วก็มีท่านนักลงทุนอยู่ดียกมือเลยพอเถอะครับพอเถอะครับผมเลยหลังจากนั้นผมเลย
อ๋อ ใช่
ไม่พูดอีกเลย
พี่ถูกด่าโง่เลย
โง่เลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็เนาะแตกต่างกันไป
อืมครับ มันค่อนข้างอ่อนไหวพี่มีแบบหลายฝ่ายไงหลายก๊ก
อืม นี่เราเกิดมาในยุคที่แบบพูดปั๊บต้องถูกด่าเลยเหรอเนี่ยเกิดมาพูดเรื่องการเมืองต้องถูกด่ามันต้องด่ากันก่อนเลยเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ อืม
นะอยากให้หายไป
ครับแต่นี้ก็เริ่มดีขึ้นใช่ไหมพี่สงบลงหรือเปล่า
คิดว่านะก็ไม่กล้าเหมือนกันเดี๋ยวหาว่า นะ
แต่นี่รายการพี่ไม่ถูกปิดใช่ไหมครับเดี๋ยว
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด เฮ้ยไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวกลัวเราวิเคราะห์การเมืองมากก็เดี๋ยว จะอืมอืม
เดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์
หลังไมค์นะครับ
ค่ะนี่จะไม่คุยยังจะคุยกันอีกนะ
<laughs>
อ่ะเป็นแค่ตลาดเลี้ยวปิดแล้ว
ครับ ก็ถ้าดูตลาดนะครับ
ค่ะ
คือจะเห็นว่า มันก็เป็น sideway มาสักระยะแล้วล่ะนะครับเป็นแบบ sideway up ด้วยนะครับ
นี่ time frame อะไรเอามาให้พี่ดูเนี่ย
time frame เป็น daily นะครับ
อ๋อ daily นะคะ
ก็เนี่ยครับตามรูปเลยคือแกว่งระหว่างกรอบล่างสักประมาณถ้าเป็น อัปเดตตาม slope เนี่ย
อืม
ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ13 1370 1380นะครับแล้วก็
ค่ะ
<coughs> ด้านบนเนี่ยมีที่ระดับ 1,400 นะครับถึง 1,410 จุด
ค่ะ
เมื่อ ต้นสัปดาห์เนี่ยลงมาที่กรอบล่าง 1370 นะครับแล้วก็เหมือนทำท่าจะหลุด
ค่ะ อืม
นะฮะแต่สุดท้ายก็เหมือนกับว่ามันมี sentiment ตลาดต่างประเทศช่วยด้วยว่า
ดาวโจนส์ขึ้น
เก็งเรื่องผลประชุมเฟดใช่ว่าคือตลาดคาดว่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
แล้วก็เป็นจริงก็คือไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ได้
อืม อืม
ตัวกลุ่มพลังงานช่วยหนุนด้วยจากราคาน้ำมันดิบที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงต้นสัปดาห์นะครับแล้วก็จะเป็นค่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าพี่
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้มีfund flow กลับเข้ามาจะสังเกตว่าเมื่อวานเนี่ย
อืม
ซื้อทั้ง 3 ตลาดเลย เซ็ตก็ซื้อ
อืม ค่ะใช่
ในตลาด future ก็เป็น net long
เออ
ตราสารหนี้ขายมาระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาซื้อ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ภาพตลาดเนี่ยดูดีขึ้นกลับขึ้นมา
ค่ะ
วันนี้ปิด
เหมือน
1390ใช่ไหมพี่ 1389 1390 ปิดแล้วใช่ไหมฮะ
ปิดปิดยัง ยัง
ยังไม่ปิด
ของพี่ยังไม่ปิดอ่ะ
มันเป็นครึ่งทางของกรอบพอดีพี่
ค่ะค่ะ
นะครับ ซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยผมให้ติดตามที่ระดับ 1385 นะครับ
อืม
คือถ้าไม่ต่ำกว่าเนี่ยเราก็มองจะขึ้นได้ต่อเพื่อไปหาประมาณ1,400 แล้วก็
ค่ะ
1,010 จุด
อืม
แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยต่ำกว่า 1385 โอกาสจะลงมาข้างล่าง
ค่ะ
ก็มีนะครับก็คือใช่ลงมาหากรอบเดิมที่ประมาณสัก1370
กรณีนั้น
1380 ตลาดมันก็พูดถึงช่วงนี้ทิศทางมันยัง ไม่ชัดเจนไงคือแกว่งด้านข้างขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
ซึ่งภาพจะดีเนี่ยก็คือยืนสักประมาณ 1,400 จุดให้ได้ก่อนถึงจะดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
1,400 จุด
คือถ้าพูดถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีอย่างเช่น
อืม
คือด้านปัจจัยต่างประเทศนะพี่มันก็จะมีที่ผมดูมาเนี่ยมีดัชนีภาคการผลิต
ค่ะ
PMI
ค่ะ
ของทั้ง
จีน
จีน ยุโรปสหรัฐ
อืม
อันนี้เป็นเดือนกันยาแต่เป็น ภาคการผลิตขั้นต้น
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง ที่เป็นห่วงก็คือเหมือนเดิมก็คือที่จีนนั่นแหละ
อืมอืม
ซึ่งยังต่ำกว่าระดับ 50 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าออกมาแล้วเรายิ่งแย่กว่าคาดเนี่ย มันก็จะเป็นปัจจัยลบ
ค่ะ
ต่อตลาดภูมิภาคด้วย รวมถึงไปกระทบต่อราคาน้ำมันดิบให้ปรับตัวลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ กระทบต่อกลุ่มพลังงานต่อเนื่องอีก step หนึ่ง
อ่า
นะครับ ก็ให้ระวัง
อืม
ส่วนของไทยเราเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ ตัวเลขส่งออก
ค่ะ
นะครับ ที่ก็ จะประกาศในสัปดาห์หน้าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่ดี
อืม
แต่มองว่า
ค่ะ
คือตลาดไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่ามันจะคือรู้อยู่แล้วว่ามันแย่ปีนี้ทั้งปีอะนะครับ
อืม รู้อยู่แล้วแย่อืม
อันนี้ก็เลยมองไม่มีนัยยะเท่าไหร่นัก ก็คือสรุปให้ระวังเรื่อง
ค่ะ
ตัวเลขของจีนนะครับ จะไปเป็น
อ่า
sentiment ลบต่อตลาด
ภาพรวมทั่วโลกอืมอืม
หุ้นในภูมิภาคทั่วโลกด้วย รวมถึงกระทบต่อราคาน้ำมันดิบให้ย่อตัวลง แล้วก็จะกระทบเซ็ตซึ่งถ้าต่ำกว่า
ค่ะ
1385 เนี่ยอาจจะลงมาที่กรอบล่างเหมือนเดิมแต่ถ้าไม่ต่ำกว่าก็จะขึ้นได้ต่อนะครับกลยุทธ์ก็ยังคงเน้นเป็นการ
ค่ะ
trading อยู่
อ๋อ trading อยู่อ่ะ
ครับ ก็
trading ยังไงคะอ๋อ
ซื้อขายพี่ไว้ง่าย
ซื้อขายขาย
อย่าไปคิดมากคือเห็นมันขึ้นมา
ค่ะ หน้าตาแบบ หน้าตาออกแบบไม่ได้คิดมากอะไรเลยอ่ะ
ฮะ คือเห็นมันขึ้นมาสัก 5-6% ก็ขายพี่แล้วก็ไปเล่นตัวอื่นมัน
อ๋อ
คือ
หมุนใช่ไหมคะ
จะหาใช่หมุนเป็นรอบไปคือจะหาเล่นที่มันแบบโหหวังให้มันขึ้น
อืมอืมอืม
10-20% มันยากยากมากๆตอนนี้นะครับก็
จริงอ่ะ ทุกวันเลย
อ๋อเพราะพี่เล่นฟิวเจอร์ใช่ไหมครับพูดถึงไหมถ้าถึงตัวหุ้นนะพี่
<laughs> future อ่ะ เล่นยากเข้าใจอืมอืม
มันขึ้นยาก จะขึ้นแบบไปต่อเนื่องมันก็โดนขึ้นมานิดหน่อยมันก็โดนแรงขายตลอดอะ
ค่ะ อืมอืม
นะครับ
เดี๋ยวพี่ดูหุ้นก่อนมีหุ้นที่ออกแนะนำ
ครับ ก็อย่างนี้พี่ผมดูมาบ้างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือ ช่วงบ่ายเนี่ยถ้าเป็นลูกค้า
อืม
SCB ก็จะรู้ว่าผมแนะนำ2ตัว
เล่นเทรดเลยเหรอ
นะใช่ครับ
ซื้อเช้าออกเย็นซื้อบ่ายออกเย็น
ซื้อบ่ายออกเย็นซื้อบ่ายคือเหมือนเดิมนิยามผมคือถ้าผมหุ้นที่ผมเลือก trading นะ ถ้าไม่ขึ้นสามารถทำการให้ขายได้เลย
ใน3 วันทำการนะเรียกออกใน3วันทำการ
ใช่ ทำการถ้าไม่ขึ้น ใช่ คือถ้าไม่ขึ้นแสดงว่ามันจะไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะขึ้นภายใน3วันทำการจริงๆ
อ๋อโอเคน้องก็ง่ายดี
พี่ ถ้าใครดูติดตามทันเกมก็จะรู้นะครับว่ามันจะขึ้นภายใน3วันแหละนะครับอย่างเช่น
ค่ะ เออ
CCP ก็ขึ้นมาแล้วล่ะนะครับคือตอนเราแนะนำ
วัยรุ่นจริงๆ
1.11 ฉะนั้นก็บอกว่าต้องรีบมาเป็นลูกค้า SCBS ใช่ไหมพี่
นี่มันต้องมาขายของนะรายการนี้
บอกแล้วเพราะจะได้เห็น ว่าจะได้เห็นไงว่าคือเราแนะนำตั้งแต่
ค่ะ
1.11 อะนะครับตอนนี้มันก็
เดี๋ยวพี่ดูก่อน
ขึ้นมา 1.3
1.1 โอ้ SCBS ซื้อมากี่หุ้นนับหุ้นก่อน <laughs> ซื้อมากี่หุ้น50 ล้านเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยพี่เห็นอยู่นับอยู่เนี่ย
นะครับก็
ค่ะ
มันรอเบรกก็คือน่าจะเบรกละ 1.13 ใช่ไหมฮะผ่านได้ก็เนี่ยตรงเนี้ยประมาณเส้นสีม่วงอ่ะ
ค่ะ 1.13
1.19 1.20 ประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็จุดคัดร้อยก็คือประมาณสัก 1.07 1.08
1.07 นะ
ครับ
อืม
วอลุ่มก็ใช้ได้เริ่มเข้า
ค่ะ อ๋อเริ่มเข้า
นะครับอันนี้ตัวแรก TCP ที่
ค่ะ
แนะนำช่วงบ่ายวันนี้อีกตัวหนึ่งเป็นค่าหมาก
อืม ค่าหมากมันขึ้นมาเนาะ
ค่าหมากขึ้นมาบ้างแล้วก็มองอันนี้คือ
อืมอืมอืม
ทรงๆเพื่อขึ้นต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสังเกตก็คือหุ้นมันเป็นเริ่มเป็น uptrend แล้วล่ะคือแท่งราคานะครับอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นสีเขียว
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรียงจากบนลงล่างพี่จำเสร็จก็คือเป็นหุ้น uptrend นั่นแหละ
อ๋อ
ว่าง่ายคือเทรนเริ่มเปลี่ยนละแล้วก็ตัวเนี้ย
ยืนอยู่ข้างบนแล้วนะอืม
ใช่ คือตัวนี้ก็มองก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นหุ้นเกี่ยวกับพวกค้าปลีกอะ
ขายเครื่องสำอาง
ขายเครื่องสำอางใช่ไหมฮะแล้วก็ สาขามันก็อยู่ในต่างจังหวัดก็มีนะครับก็ได้ประโยชน์จากเม็ดเงินที่อัดฉีดเข้ามานะครับก็
ค่ะ
ผมยังมองประมาณ8 บาทอะใกล้ๆ8 บาทน่าจะได้
ค่ะ
นะครับส่วนก็ซื้อได้เลย 7.2 นะครับ
7.2 ตัวนี้เนาะ
ครับแล้วก็ต่ำกว่า
วัน คัดลอก
คือ
วันจันทร์ ตัวนี้ซื้อวันจันทร์
ถ้าจะเอาใกล้ๆหน่อยก็คือเอาเส้นสีเขียวก็ได้นะครับก็คือที่ประมาณ7
ค่ะ ค่ะ
บาท
7 บาทรับนะ
อ๋อ7 บาทเป็น cut loss พี่
เอาเหรอ
รับ
ตายแล้ว
เลยเราไม่มีการรอพี่คือ
นี่จะไปรับอะไรเราก็ปิดไปแล้วค่ะคุณอ๋อง
อ๋อไม่ใช่ถึงว่าถ้าหุ้น trading อะพี่
อ๋อ
คือบอกปั๊บเคาะขวาเลย
ขอปุกโอเคอ่ะ
เคาะขวาเลย
ท่านั้นวันจันทร์ถ้ามา7 บาทแล้วทำไงอ่ะ
ไม่มาหรอก <laughs> มันตั้งหลายช่อง
เฮ้ยเขาบอกลงนะวันจันทร์เขาบอกลงนะ
7.15 7.1 7.05 3-4 ช่องพี่ไม่มีทางลงหรอก
อ่ะถ้าลงมา705ล่ะ
ก็ซื้ออ่ะซื้อสมมตินะสมมติถ้าวันจันทร์แรกของสัปดาห์เกิดวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ยุโรปมันลงแล้วใช่ไหม 1% กว่าใช่ไหมพี่แล้วดาวลงอีก
ค่ะค่ะ เออ
นะฮะ วันจันทร์เซ็ตลงตามใช่ไหมเปิดกระโดดลงตัวนี้ลงมาหาประมาณใกล้ๆประมาณ7
เออ ค่ะค่ะ
บาทก็ซื้อ
อ่านะพี่จะได้รอดู7 บาท
นะครับ ซื้อ คือพูดง่ายตัวนี้ก็ลงทุนไปเล่นเป็นเล่นรอบได้แหละ
เล่นรอบนะรอบเท่าไหร่อ่ะขึ้นไป
8 บาทตรงนี้ครับไฮเดิม
อ๋อก็บาทหนึ่งนะ
บาทหนึ่ง
8 บาทเล่นรอบบาทหนึ่ง
ใช่ครับ 8 บาทส่วนตัวที่เราว่าอิงตัวไอตัวเม็ดเงินที่เข้ามาจากตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมพี่มันเป็นค้าปลีกแล้วก็
ค่ะค่ะ
global ก็แนะนำมาตั้งนานแล้วล่ะ global มันขึ้นมา step แรกแล้ว
เออมาตั้งแต่ 8 บาท9 บาท ค่ะ
ตอนนี้อาจจะเริ่มพักตัว
ค่ะค่ะ
นะครับที่เป็นตัวตามยัง laggard อยู่เนี่ยผมแนะนำเป็นโรบินพี่
เออเออเออ โรบินสันอืม
ครับยังไม่ขึ้นเลย เหมือนกันตัวนี้
อืม ค่ะ
เน้นลูกค้าระดับ กลางถึงล่าง
ค่ะ
นะครับโรบินสันก็ สาขาตั้งอยู่ตามต่างจังหวัดเยอะเหมือนกัน
เออ
นะครับอันนี้ก็ได้ประโยชน์จากเม็ดเงินที่เข้ามากระตุ้นนะครับการ
อืมอืม โรบินสันทำไมไม่เอาเซ็นทรัลล่ะ
จับจ่ายใช้สอย เซ็นทรัลไฮ
อ๋อ
โซไม่เอาไฮโซดีอยู่แล้ว
<laughs> ต่างจังหวัดโอเค
นี่เราเน้น
แล้วไม่เอาบิ๊กซีล่ะ
ระดับภูธร
บิ๊กซีล่ะ
บิ๊กซีช่วงนี้ผมว่าหุ้นมันตายไปแล้วอะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะมันไม่ซื้อไม่ขาย
คือเนี่ยมันก็มาเหมือนกันนะมันมาเหมือนกันแต่ว่า volume มันหายไปจากตลาดเลยไง
อืมอืมอืม ค่ะเข้าใจค่ะเขาไม่ปล่อยกันอืมอืม
ไม่ค่อยมีคนเทรดใช่ผมก็เลย
เทรดโรบินสัน
เล่นโรบินดีกว่า
ราคาเท่าไหร่คะอ๋องตอนนี้ปิด3975
โรบินใช่ไหมพี่
ค่ะค่ะ ถ้าเล่น
ถ้าโรบินเนี่ยก็ถ้าดูตามแนวหุ้นมันกำลังทรงตัวแบบ sideway อยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ <coughs> ถ้าเรารอรับเนี่ยก็คือที่สักประมาณตรงนี้ครับ คือถ้าต่ำกว่าประมาณเห็นประมาณ39ต้นๆอ่ะผมว่าน่าซื้อ
39ต้นๆเนาะ
39 แล้วก็ถ้าหลุดต่ำกว่า38
รับตรงนั้น
บาท cut loss ก็บาทหนึ่งอ่ะ
38ค่ะ 138
นะครับ ใช่ส่วนด้านบนก็เส้นสีม่วง45 บาทหรือว่าแนวแรกของได้คือ
40โอ้โหเยอะนะ
ที่ประมาณเส้นสีแดงอ่ะ 42 บาท
ค่ะ 42ถึง45นะโรบินสัน
ใช่ครับ 42ถึง45 บาท
เออโอเค
ครับโรบินแล้วก็
อืม
ตัวนี้เหมือนกันอีกตัวหนึ่งที่เงียบมาสักระยะแล้วล่ะ
ค่ะค่ะ อืมอืมค่ะค่ะค่ะ
ไดนาสตี้
ตัว DCC นะฮะ
ใช่ครับคือ
อืม
จากสังเกตตั้งแต่หุ้นลงมาเนี่ย มีประเด็นที่ว่าคืออย่างที่เรารู้กันว่าบริษัทนี้จ่ายปันผล 100% เลย
ค่ะ
แล้วก็จ่ายทุกไตรมาสมันมีบาง
ใช่ใช่
งวดหนึ่งอ่ะคืออยู่ดีปันผลลดลงเลย
เออเออเออ ยิว 5% นะ
แล้วก็ราคาหุ้นก็ลงมานะครับ
3.70 บาท
แต่ตอนนี้เขากลับมาจ่ายเหมือนเดิมแล้ว 100% เหมือนเดิมแล้วก็
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยขายกระเบื้องใช่ไหมพี่
โอ้ ใช่ใช่พวกเซรามิกพวก
ใช่ตลาดนัดกระเบื้องก็อยู่ตามภูทรเหมือนกัน
ก่อสร้าง เออเออดีไดนาสตี้
ก็ คือเม็ดเงินเข้ามา
ต้องมาซื้อของพวกนี้
ยอดขายก็ต้องดีอยู่แล้วใช่แล้วก็ไอ้พวกต้นทุนค่าขนส่งก็คือ
ค่ะ เออ
หรือว่า ในการผลิตกระเบื้องเชื้อเพลิงก็คือก๊าซธรรมชาติใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ เออเออ
ราคาน้ำมันมันก็ลงไง
ค่ะ
margin มันก็ดีขึ้น
อ๋อ
อยู่ step แรก
ค่ะ
margin ดียอดขายดีอีก
ค่ะ เออ
ใช่ไหมกำไรก็เติบโตอ่ะ
ตอนนี้3.7 บาท
ใช่ครับ3.7 บาทก็
รอเล็งตรงไหน
เนี่ยสังเกตคือราคาตอนนี้แท่งราคาก็สวน
ค่ะ
คือยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหมดแล้ว นะครับ
โอ้ว่ะ work 5% เลยเนาะเดี๋ยวพี่ดูก่อนละเอียดนิดนึงเผื่อซื้อเดี๋ยว
volume เข้า ใช่ ครับ
ตอนนี้มัน3.7 บาท
ซื้อพี่ซื้อไม่ทันแล้วพี่
เฮ้ยมันยัง
เขาปิดตลาดไปแล้วไงพี่
ก็วันจันทร์ตลาดย่อ 3.65 บาท
<laughs> ตลาด
ต่อ 5 ตังค์ได้ป่ะ
อย่าต่อพี่อย่าต่อเลยอาจจะไม่ได้ของ
เปิดมา3.75 บาทเอาเลยเหรอ
ใช่ก็ต่างกันนิดหน่อยพี่
ไม่มีต้อง 76 2 ตังค์2 ตังค์
คือผมเห็นต่อราคาเนี่ยช่องหนึ่งอ่ะบางทีมันไปเลยนะมันไม่รอ
ถ้างั้นเปิด open เลยป่ะ
เอาเลยจัดการเลยฮะ
เดี๋ยวกากบาท3กากบาทเลยนะออกแนะนำ
ครับ
DCC Open
จัดการเลยพี่
ถ้า Open เราย่อลงมาทำไงคัดลอสอ่ะ
ก็ยิ่งดีเลยครับต้นทุนต่ำไงพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม <laughs> อุ้ยผมก็ดูพี่ดู
ไม่ตัวนี้เล่นยากอ๋องต้องถือนะเพราะของเขาของเขา
เอา ถื อใช่ครับก็
เจ้าของห่วงจะตาย
ใช่คือหุ้น trading ผมบอกไป2ตัวไงพี่
เออใช่ใช่
CCP
เออนี่เจ๋งว่าลืมดูเลย
กับคามาใช่ไหมพี่
อืมอืม
แล้วก็หุ้นที่เป็นถือรอบยาวหน่อยอย่างครั้งที่แล้วผมก็อีออน
เออเออ
ก็พี่ก็ไม่ซื้อเพราะ
ค่ะ
แนะนำเท่าไหร่80 บาทตอนนี้ 90 กว่าบาทแล้วพี่ขึ้นมา10
แต่พี่จะซื้อ DCC เนี่ย
กว่าบาทแล้วก็ global
ค่ะค่ะก็ขึ้นมาจริง
ก็เล่นรอบตอนนี้ก็คือผมเวียนตัวแล้วก็คือโรบิน
เอาชัวร์ DCC ค่ะ อืม
กับ DCC ก็น่าสนใจ
at open นะ DCC
ราคามันลงมาต่ำไงแล้วก็คือถ้ายิ่งเซ็ตขึ้นยิ่งดีเลย
อ่า
เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวตามไงมันยังไงมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อ ไอตัวเทคนิคมัน golden cross หรือว่ามันอยู่
ครับ อ๋อ
under อะไรอะไรยังไง
Golden Cross เหรอ
มาตรงไหนไหมเผื่อขาดเผื่อเหลือ มันอยู่ต่ำอยู่นะมันยังอยู่แนวเส้น200วันอยู่ป่ะ
มันยืนเหนือแล้วพี่ไอ้ตัวแท่งราคา
ยืนเหนือเดี๋ยวดูเปิดใหญ่ๆที่มอง
ใช่ก็คือ
ไม่เห็น
ไอ้ราคาปิด 3.7 ใช่ไหมครับเส้นต้นทุนค่าเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ประมาณ
อ๋อ
3.6 ปลายๆใช่ตรงนี้ครับ
ค่าเฉลี่ย 3.6 ปลายๆ ก็ตรงนี้แหละ 3.7 นี่แหละ
ครับก็ถือว่าหุ้นเนี่ยเริ่มมีการพลิกกลับละสังเกตว่าคือ sideway มาระยะหนึ่งนะประมาณ 3.6 แล้วก็เบรกขึ้นมานะครับ
อ๋อเหยียบไปให้ใหญ่ๆไอ้ตรงล็อตเนี้ยเนี่ยตรงนี้ให้ใหญ่ๆนิดหนึ่งนั่นแหละ
แล้วตรงนี้ใหญ่ๆใช่ไหม ฮะ
นั่นแหละ ในสุดท้ายเนี่ยเป็นโดจินะ
ครับ ครับ
เนี่ยพี่อยากดูตัวเนี้ย
คือง่ายพี่คือถ้า ให้ดูว่าถ้าเส้นระยะสั้นเนี่ยเส้นสีเขียวกับ
ค่ะค่ะ
สีฟ้าใช่ไหมพี่
เออ
มันตัดไอตัวเส้นม่วงกับสีส้มสีแดงมาเนี่ยมันก็ยิ่งดี
กับเส้นแดงสีส้ม แต่ไอตัวเส้นม่วงนี่เส้น200วันใช่ไหม
เส้นยาวใช่ครับ
มันยังไม่มุดลงมาไอเส้น
ยังไม่มุดลงมาแต่
สั้นยังไม่ขึ้น
ใช่แต่มันดีเพราะว่าแท่งราคามันปิดเหนือแล้วไงตอนนี้ก็หน้าที่มันใช่ตอนนี้หน้าที่มันก็คือพยายามทรงตัวให้
ปิดเหนือ200ละ
เหนือเส้นดังกล่าวเพื่อดึงเส้นค่าเฉลี่ยมันจะขึ้นตามมาเอง
อ๋อไอตัวยักษ์มันจะได้ลงมาแล้วก็ตัวเล็กๆอันนี้
ใช่ ใช่ครับตัวยักษ์มันลงแล้วเส้นเฉลี่ยมันก็ขึ้นตามมา
time frame daily ใช่ไหมคะอ๋
Daily ครับ
อถ้า time frame สั้นๆล่ะจะเห็นภาพเร็วไหม
Daily ถ้าสั้นๆผมเปลี่ยนเป็น60 นาที
ลองดูเนาะ
นะครับมันก็
โอ้ขึ้นแล้วอ๋อ
ครับขึ้นแล้วก็คือ เรียงกันเป็นแท่งราคา เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นถึงยาวก็
มันมาตัดกันตรงราคาไหนดูดิดูให้พี่เนาะ
โอ้ตัดกันตรงไหนพี่
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เนี่ยตรงเนี้ยตรง7เดี๋ยวนะครับ
เราเรียนรู้เทคนิคง่ายๆกับคุณอ๋องนะฮะ
ตัดกันที่ 3.66 ครับ
เอาก็ใกล้ๆตรงนี้เองเนาะเข้าใจแล้วล่ะ
ใช่ก็คือยังไม่ขึ้นมาก
แต่ตัวนี้ค่อนข้างแบบหุ้นดีแต่สภาพคล่องไม่ค่อยมีปันผลสูง
หุ้นดี คือปันผลสูงอ่ะคือว่าง่ายถ้าใครเป็นนักลงทุนผมว่าซื้อได้เลย
ค่ะเข้าใจ หุ้นตัวนี้รู้จักมานานเหมือนกันนะ
ใช่ครับคือเป็นขวัญใจนักลงทุนเลยคือจ่ายปันผลทุกไตรมาส
ใช่ใช่ถ้าติดก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับแล้วนี่ผมดูวัดฟิโบนัชชีให้พี่ว่ามันจะขึ้นมาเท่าไหร่ทั้ง
ค่ะค่ะ จะต้องขึ้นมาเท่าไหร่
ที่มันรอบการปรับตัวลงทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ผมวัดฟิโบนัชชีมามันก็ได้ตามแนวครับก็คือ3.8 แนวแรกแต่มองหน้าถึงประมาณ4 บาทตรงเนี้ย 3.98 อ่ะ
อันนี้ไม่ต้องเทรดซื้อลงทุนนะ
ครับซื้อลงทุนก็คือง่ายๆคือตึก
ซื้อลงทุนนะนักลงทุน
จุดตรงเนี้ยพี่แถวๆเนี้ยที่เป็นไฮเก่าอ่ะ
ค่ะค่ะ อันนั้นเท่าไหร่ฟีโวเท่าไหร่
3.68 61.8% ฟิโบนัชชี
61.8% นะ
ครับ
อ๋อ
นะครับก็น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็
นี่เธอจะเอาทั้งรายการเลยเหรอ
เปล่าผมกำลังคิดตามทุกกลุ่มไงพี่แล้วผมจะบอกทีละกลุ่มอย่างไม่เอาอยู่แล้ว
ค่ะ
ราคาน้ำมันมัน
เล่นยากเล่นยาก
เล่นยากผันผวนด้วยใช่
ต้องเทคนิคเพียวแบบพี่นิพนธ์เขา
ถึงเทคนิคก็ไม่เอาพี่เพราะมันเป็น
อ๋อ
downtrend โดยสมบูรณ์มาก
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะพลังงานไม่เอาแบงค์สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องที่ทางทิสโก้อ่ะเขาเรียก
ค่ะ สำรอง SSI
ประชุมนักวิเคราะห์ด่วนเลยไปฟังเรื่อง SSI ว่าอ่ะผมไม่เดาพี่ว่า SSI จะถูก SP ไหมพี่
ถูกค่ะ
ถูก
ถูก suspend แน่ๆแต่เขา suspend อย่างไปพูดก่อนเดี๋ยวเขาด่าเว้ย
ยัง เพราะมันต้องสิ้นปีหน่อยพี่คือ
ตายแล้ว 10 ตังค์เอง
จะ SP ก็ต่อเมื่อส่วนทุนติดลบใช่ไหม
ค่ะ
ภาพของปีเนี้ยติดลบตอนนี้มันติดลบแล้วเหลือไตรมาส
ติดลบอยู่แล้ว อืมอืม
3 ไตรมาส 4 แล้วเขาไม่เพิ่มทุนเลยพี่คือแต่ก่อนเขาแก้ไขปัญหาด้วยการเพิ่มทุนไง
อืม อืม ค่ะเดี๋ยวนี้
ทำให้ส่วนทุนไม่ติดลบ
แต่นี้ติดลบเนาะ
ก็มีโอกาสเพิ่มทุนไหมพี่ว่า
แล้วทิสโก้สวยเลยต้องสำรองเพิ่ม
มี3แบงค์
SCB ของคุณหนึ่ง KTB
ใช่ KTB Tisco
ใครเยอะที่สุด
ผมว่าน่าเอ้ยถ้าเป็นคิดเป็นมูลหนี้อะผมไม่รู้น่าจะเป็นแบงก์ใหญ่อะเพราะ SCB KTB น่าจะเยอะ
ค่ะ อ่า เออ
แต่ว่าถ้าเป็นตั้งสำรองเนี่ย
เออ ค่ะ
คือแบงก์ที่มีฐานะการเงินดีอะมันกระทบน้อยมากเพราะว่า
เออเออ
KTB กับ SCB เนี่ยเขาตั้งสำรองเกินไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งจะมี Tisco เอ้ยพูดผิด <laughs> ถ้ามี SI เข้ามาใช่ไหม
ค่ะ
ก็เอาส่วนที่ส่วนเกินไปอ่ะ
อ่าอ่า
มันก็ cover อยู่แล้วไงไม่ต้องตั้งเพิ่มไม่กระทบตัวincome statement แต่ Tisco เนี่ยอาจจะต้องมีบ้าง
ค่ะเพิ่มการหาทุน
นะครับ ใช่มันก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยกดดันกลุ่มแบงก์หรือเปล่าในสัปดาห์หน้าแต่ข่าวที่ออกมา
ทุนหาย อืม
สัปดาห์ที่แล้วอ่ะคือแบงก์ก็ไม่กระทบนะ KTB SCB อะไรเงี้ยไม่กระทบเท่าไหร่
ค่ะ โดนทิสโก้โดน
ใช่เพราะฉะนั้นก็อาจจะมาตัวที่ไม่มีปัญหา KBank ก็เป็น top pick เรานะฮะแล้วก็ได้ประโยชน์จากที่ทางภาครัฐอะ
อืมแนะนำแบงค์เคแบงค์ ไม่ต้องเกาดิ
ทางภาครัฐอะนะครับช่วยเหลือ
ค่ะ
SME นะครับตัวนี้ก็ จะได้ประโยชน์จากที่มีสัดส่วนสินเชื่อในระดับสูง
ค่ะเคแบงค์ ค่ะ
นะครับ
นี่เดี๋ยวเอสเขาต่อคุณ
อ๋อนานไปแล้วใช่ไหมพี่หมดเวลาฮะ
จะหมดเวลา
ครับให้ผมสรุปเลยไหมพี่อ๋อ future
เอาสรุป future มาตาม step รู้ step อ่ะ future นะคะ
เนี่ยพี่ผมอุตส่าห์มาพี่ให้ผมพูดแค่ ไม่ถึง20นาทีนะพี่
เดี๋ยววันหลังพี่จัดให้เต็มวันเลยเธอพูดกับพี่ให้เต็มวันเลย
ก็ future นะครับก็ตอนนี้อาจจะ
ค่ะ
คือมันขึ้นมากรอบบนใช่ไหมใครถือ
ค่ะ
long อยู่ก็
อืม
let profit run ไปผมมองไม่ต่ำกว่า895ถือต่อได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ 895ถือต่อได้
แล้วก็ไปปิดที่มันจะมี
ค่ะ
910นะครับ future ส่วนใครที่ยังไม่มีสถานะนะฮะอาจจะรอวันจันทร์ก่อนนะฮะวันจันทร์ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
มันหลุดต่ำกว่า895เป็น short
ถ้าหลุดนะ
โอกาสลงอีก15จุดมีเพราะจะลงมา
ถ้าหลุด
ที่ low เดิมประมาณ 880
ไป 15 จุดแต่ถ้าไม่หลุดล่ะ
ถ้าไม่หลุดก็ขึ้นได้ต่อ นะครับเพราะตัวนี้คือทุกสังเกตหุ้นหลายตัวมากนะเป็น pattern อย่างนี้เลยคือขึ้นมา step แรกแล้วก็ sideway ออกด้านข้างรอเบรกกรอบบนเพื่อขึ้นต่อ
อ่า
ถ้าตลาดเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเบรกกรอบบนได้จะขึ้นได้ต่อ
แล้วทองคำล่ะ
ทองคำก็ตามพี่นิพนธ์บอกไปอ่ะเขาบอกเป็น
คืนนี้
long ผมก็
<laughs> เป็นรอง
long ตามอาจารย์นิพนธ์เขาอ่ะ
อาจารย์นิพนธ์เขา เอานะเดี๋ยวหยุดก่อนเอาอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวพี่คุยกับทางคุณเอสก่อนนะ
ครับ ครับ ครับได้ครับผม
ค่ะใครพูดสนุกนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามคุณกรภัทรนะพักสักครู่ค่ะ